สวัสดีครับเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับวันนี้ผมมาส่งงานนะครับเป็น Oppo A สิบสอง นะครับปลดล็อกรายเดือนนะครับเครื่องนี้นะครับก็เครื่องนี้สามารถใส่ได้ทุกซิมนะครับในการปลดล็อกรายเดือนนะครับถ้าไหนสนใจจะปลดล็อกรายเดือนทักมาได้ทางเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับเรารับซ่อมรับปลดล็อกรายเดือนทุกรุ่นนะครับเป็น Oppo A สิบสอง ตัวนี้นะครับสามารถใส่ได้ทุกเครือข่ายเลยนะครับปลดถาวรรีเซ็ตได้นะครับก็โอเคครับท่านไหนสนใจทักมาได้ทางเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับรุ่นนี้นะครับต้องแจ้งลูกค้าอย่างหนึ่งว่ารุ่นนี้ราคาจะค่อนข้างแพงกว่ารุ่นธรรมดาปกตินะครับอย่างเช่น เอ ห้า เอส เอ สาม เอส นะครับพวก Oppo เอ สามหนึ่ง นะครับก็ราคาประมาณเท่าหนึ่งนะครับของราคาปลดล็อกของรุ่นธรรมดานะครับก็ท่านไหนสนใจจะปลดล็อกนะครับมันค่อนข้างเสี่ยงครับรุ่นนี้ต้องเจีย ซี พี ยู นะครับในการปลดล็อกแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมมีโปรโมชั่นนะครับช้าก่อนนะครับสำหรับท่านไหนนะครับสนใจที่จะปลดล็อก Oppo เอ สิบสอง นะครับตอนนี้นะครับผมให้เวลาในการปลดล็อกถึงสิ้นเดือนนะครับราคาตอนนี้ผมจะปลดล็อกอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับท่านไหนสนใจก็ทักมาได้ทางเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ